วันนี้ก็มา follow up เติมไขมันครบ 3 เดือน
ปัญหาของเราก็คือหน้าผากขมับร่องแก้มแก้มตอบหน้ามันดูโทรมจริงนะเงยหน้าขึ้นนิดเห็นไหมหน้าผากขมับเห็นไหม
อืม
ฉ่ำแล้วใต้ตาเห็นไหมที่เคยตรงนี้ที่เคยเห็นก็คือเต็มขึ้นร่องแก้มกรอบหน้าหน้าฉ่ำมากเลยเห็นไหมฮะรู้สึกไหมว่าผิวเป็นยังไงบ้าง
ผิวดีขึ้นค่ะใช่
รู้สึกเลยไหม มันเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ ตั้งแต่เมื่อประมาณเดือนสองเดือน
แล้วรูขุมขนเขาก็ชับขึ้นแล้วผิวก็จะใสแต่งหน้าก็จะติดมากขึ้นเลย
ใช่
คือหน้าผากแบบยุบลงไปเลย คุณหมอก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะเติมไขมันให้มันฟูขึ้น ให้มันดูมีมิติขึ้น ก็ได้ประมาณ 3 เดือน แล้วก็รู้สึก happy ค่ะ รู้สึกว่าทำไปแล้วหน้าดูอิ่มขึ้น แต่งหน้าติดขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึก happy ค่ะ 10 10ไม่หัก <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาทำ Ultra V Max นะคะ ตรงเหนียงแล้วก็คอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังทำมันจะยกขนาดไหนนะคะ รู้สึกแบบไม่เจ็บเลย ตอนนี้ก็รู้สึก happy มาก ๆ นะคะ ที่มีหน้าที่ยกกระชับที่นี่นะคะพีเมดอยากให้ทุกคนมาทดลองกับคุณหมอนะคะ คุณหมอมีความเชี่ยวชาญมาก